เอมี่กลิ่นประทุมเฉลยความจริงเรื่องทายาทหากย้อนกลับไปในปี 2563 เรียกได้ว่าซุ่มเงียบ เอมมี่ใจอ่อนยอมท้องให้ซีแต่งงานมาเกือบ 7 ปีที่ผ่านมายืนยันตลอดว่าไม่มีบุตร ล่าสุดเอมี่กลิ่นประทุมยอมรับว่าตอนนี้ใจอ่อนแล้วเตรียมพึ่งวิทยาศาสตร์ แต่ก็ทำใจไว้บ้าง เพราะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ส่วนซีศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์สามีก็มีความคิดตรงกัน ถามว่าทำไมถึงเปิดใจก็อาจจะเจอหลานด้วยค่ะแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่าอยู่กันสองคนก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ เราก็เที่ยวกันค่อนข้างที่จะเยอะขึ้น เลยรู้สึกว่ามีก็ได้ แต่ก็ยังไม่ได้ 100% ว่าจะมีแน่นอน เพราะด้วยสุขภาพตัวเองอะไรทุกอย่างก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจ 100% ว่าตัวเองต้องมีก็เผื่อใจไว้นิดนึง ตอนนี้ก็เที่ยวกับพี่ซีค่อนข้างที่จะเยอะมาก มันมีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้เที่ยวเมืองไทยเนาะแล้วมันก็มีที่เยอะมากที่อยากไป ช่วงนี้ก็ออนทัวร์เที่ยวมาก หัวเราะพึ่งวิทยาศาสตร์ เพราะอายุมากแล้วก็คงวิทยาศาสตร์เลย เพราะเราก็อายุเยอะแล้ว และเราก็อยากจะคัดให้ดีที่สุด ก็ยังไม่ได้จริงจังมาก แต่ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่ไม่คิดจะมีเลย ก็เปิดใจมากขึ้น มันยังสองจิตสองใจอยู่ แต่ก็เปิดใจว่าครอบครัวก็อยาก แต่มันก็จะมีห่วงนั่นนี่ แต่ช่วงนี้ก็ปล่อยตามธรรมชาติไปก่อน แต่แล้วล่าสุด เอมี่กลิ่นประทุมตอบชัดลั่น เคยพยายามแล้ว เพื่อนๆมีหมดแล้ว เราอยากลองอีกสักตั้งไหม เอมมี่ เอาจริงๆ ไม่เลย ไม่รู้สึกเลย มีปัญหาเรื่องสุขภาพ มีปัญหาด้วย แต่มันไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่ในการมีหรือไม่มี เวลาเห็นหลานรัก น่ารัก ชอบอยากเล่นด้วย แต่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเป็นของเรา ยังไม่มีความรู้สึกแบบนั้น แม้ตอนนี้ยังไม่มีบุตรเป็นของตัวเอง แต่นักแสดงสาวเอมี่กลิ่นประทุมก็ไม่เหงา ซ้อมเลี้ยงบุตรเพื่อนๆ อย่างน้องสายน้ำ บุตรเอมมี่มรกตรอไปก่อน น้องสายน้ำเปิดโหมดอ้อนใส่น้าเอมี่ทุกครั้งที่เจอ ทำเอาหลงหนักมาก พร้อมออกปากว่ามีเท่าไหร่ยกให้หมดหน้าตักเลย งานนี้คุณแม่เอมมี่มรกตยังออกอากาศ เพราะกับแม่ยังไม่เป็นขนาดนี้ ว่าแต่เจอหลานขี้อ้อนแบบนี้นะเอมมี่จะไปไหนรอดล่ะ วันนี้เรามีภาพความน่ารักระหว่างเอมมี่และน้องสายน้ำมาฝากแฟนๆอีกด้วย